อ่างเบา
<laughs>
นาวินเพิ่นนี่นะเห็นเห็นหินแปลกๆพี่น้องหิน
ก้อนหินก้อนหินใหญ่
ก้อนหินหาดเอาจะเดียวเด้
กิ้งคลื่นคลื่นไปตั้งจึก
โอ้ตั้งจึกแล้วบ่
ภูแล้วภูไอ้
ฮะ
ภูอะไรทางจันทบุรีน่ะ
บ่ เออหลายหลายหลายมองอยู่ครับตั้งแบบภูผาเทิบแล้วครับ
นึกนึกชื่อไม่ออก อืม ขี่กันได้เออ
มันคือเป็นคือเป็นผาเทิบพวกนี้แท้
มันขี่กันได้
เนาะ งึดอยู่ได้ผมก็
อืมนั่นแหละก็
มันมาได้เด้อเลย
ธรรมชาติสร้างมา
มันดาวอังคารมันตกชื่อบ่ <laughs> เออ
การตกเสือ
เออ งึดอยู่เด้ นี่แหล้วก็มาถ่ายคลิปกับวิเคราะห์ไปนำทางให้กับสองคนคุยดีครับ พี่น้อง เดี๋ยวถ้าพี่น้องเบิ่งนะครับนะ
สูงขึ้นสูงขึ้นแล้ว
สูงขึ้นสูงขึ้นนี่นี่ คอยเบิ่งทางหลังก็สูงพี่น้อง
อืม สูงขึ้น
แม่นบ่ไปทางซื้อทางบ่นี่ ฮะ
หรือ
แม่นพุ่น
ลัดลอดไปมันมีทางเลยทาง
ฮะ เอ้าแม่นพุ่นบ่
ฮะ
เทื่อทาง
เนี่ยลัดลอดไปตาม
ว่า
อันนั้นมองเขียนปูนเขา
เออพุ่นบ่ ไม่เจอมาจำแย่เด้ ผมยานมาจำแย่ ลัดไปเด้พี่น้องเอ้ย
ลัดไป
ลัดมาเบิ่งเลยไปเลย เฮาป่าเฮา
จริงๆมันมีทางเลยนะ คือเขามามาถึงทาง มันไม่มีทางนะ
ยันมาตำแย่เนี่ย น้ำเข้าตีนพ่อน้ำมานี่ สอดเขือบ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ไอ้คลิปเพื่อนพี่น้องเบิ้งก็มาเด็กน้ำเดียวสองคน ก็เลย นี่ลัด ทางแท้ก็มีเห็นบ้าน เห็นแต่เรา เรายางเบิดเบิ่งเนี่ย เบิ่งเด้อยันพร้อมตำแย่ ผิดทาง โอ้เคยหินก้อนไว้นี่นะ พี่น้องก็เป็นอาจจะเป็นเคล็ดลับแบบหนึ่งนี่ครับนี่ หินก้อนที่เพิ่นตั้งไว้นี่ ลักษณะว่า แกปวดแข้งปวดหานะครับเพื่อขึ้นมาก็ เอาหินมาก่อเจดีย์ มาเลย หินก่อเจดีย์ไว้ คนละหน่วยก้อนสองก้อน
คนละก้อนสองก้อนหายไปเอง
หลายเลยครับเมื่อ ลองเบิ่งคนก่อน
ลองดูหน่อย
น้ำเข้าตีนพ่อน้ำ <laughs> พี่น้องเลย
เนี่ยเนี่ยมัน ย่ามันแก้ข้า
หึ
ย่ามันแก้ข้าเป็นกับมันนอนนั่งเงี้ยเลย
บ่ อืม
มันยืน มันยืนเอาเลยข้ากินเม็ดมันเลย ไม่ถึง
อ๋อ มะกะแตครับพี่น้อง
มันยังก่อน
มะกะแต
เออนั่นแหละเลย
เออ
เวลามันสุกเนาะเวลามันเป็นหมากเขียวๆอ่ะ
อืม
ก็มาพาออก
หินอ่อนหินอ่อนพวกกินก็กินผมไม่เคยกิน
โอ้คืน
ยันยืงท้อง
หืม
เอาไปเพาะไหม
นี่ หืม พ่อ
มันมีทันแก่มันยังแก่นะมันเตะอะไรพุ่น
อืม ฮะ
เอา
นะเดี๋ยวพ่ออะไรยังในมือ
ฮะ
ต้นมันก็เยอะแยะ
ต้นมันหลายอยู่บ่
อืม นี่ที่บอกมันเกิดที่นี่ งาอยู่นี่ก็
หอดแล้วพี่น้องเนาะผมพระใหญ่พระนอนบุครับ
ต้นนี่แล้ว ข้างนั้นนั่นเลิกๆคุณไปอยู่
ทางเรือ
ไปถ่ายรูปอยู่คุณว่า
ว่ายันงูยันงู
สูงจะเทินอยู่คุณ
ยันงู
อืมนั่นน่ะจังว่า
เป็นต่อไปครับคำ
งูจะขึ้นมาอยู่บ่
มาแล้วยำอยู่แถวถ้ำ
มันอยู่ในถ้ำมันก็มาได้ขึ้นได้ตัว
ยำออกมาแล้วเห็นเห็นมัน
แสดงว่าขึ้นมาได้
สงกโหมาแล้วทนลบมีทันเลย
วูบวาบมาเลย
ว้าย ขาบหัดไว้ใช้ได้อยู่งู
อืม แก่แล้วนี่ ต้องเอาหมากเขียวๆอ่อนๆน่ะ
เพิ่นว่ากินได้
มาผ่ากินเออไปทอดไปไปไป
โอเค
ไปเผาไปหมกกินเนาะ
โอ้ผมยัน
ขัวไปขัว
มากระแตพี่น้อง
แต่ใหญ่
บ่าว นาวินเพิ่นว่ากินได้กินได้อยู่เห็นพาคุยนะ
กินได้กินได้
แต่ผมย่านยึงท้อง
เอาไปเผาไฟกิน
<laughs> ย่านยึงท้องเลย
เอาไป
มาใหญ่ก็ได้
ขัวขึ้นในมะขามเนี่ยนะ
แต่มาอันสตอผมยังมีมักเดี๋ยว
แล้ว
ย่านยึงท้อง
เอาไปขัวกินขึ้นในมะขาม
<laughs> ว่า
โอเค
อ่าแล้วแต่ละกินนะครับพี่น้องก็แซ่บนะผู้กินได้เนาะ
อืม
ผมไม่เคยกินจักเทื่อ
เนื้ออ่อนเนี่ยเกี่ยวตุบนุบนุบแล้ว นะ
ครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ ฮอดจุดอัน โฟกัสแล้วครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องมึงอีก
ต่อ